ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยคลับคลับของคนรักเสียงเพลงครับผม
อ้าว
สวัสดีค่ะสวัสดีเพลง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับน้องแป้งครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ครอบครัวของเราค่ะ ครอบครัวไทยไทยนั่นเองนะคะ ถ้าคุณคือคนไทยไทยไทยคือคุณค่ะ
กับครอบครัวของเรานะจ๊ะก็พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
10 โมงเช้าถึงเที่ยงตรงทางสถานีไทย truevision จ้ะ
สวยมาก ติดตามแบบนี้รายการของเราเป็นรายการสดนะคะ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงตรงค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะพูดคุยกันนะคะ ขอเพลงเข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นทาง SMS ของเราค่ะ พิมพ์ที่ 1 และส่งข้อความของคุณเข้ามาที่ 4827783 ค่ะ
และ 029354483 029354983 ครับ
หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ www.facebook.com/thaithaichannel ค่ะ
ใช่ครับวันนี้มีหลายข่าวนะฮะไม่ว่าจะเป็นข่าวของคุณเจนนี่โชบายาขึ้นมานะฮะข่าวของคุณหยาดทิพย์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีข่าวคุณแพนเค้กมีหลายข่าวค่ะที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้แซ่บๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยค่ะของเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ก่อนอื่นพี่เฟนคะก่อนที่เราจะไปเล่าข่าวกันเนี่ยกิจกรรมของเรามารออยู่แล้วนะคะ VJ Hot Party ค่ะ
นะฮะ ครับ ครับ
ตอนไทยไทยไลฟ์แชร์นั่นเองไปดูเลยค่ะ
ใช่ครับ
อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมครับเข้ามากดไลค์แล้วก็กดแชร์กันให้เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีแล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัลกันทุกวันเลยครับเข้าไปที่ www.facebook.com/thaithaichannel
ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คุณนะกดแชร์กิจกรรมของเราไทยไทยไลฟ์แชร์ค่ะ ไปยัง Facebook ของคุณเองอ้ออย่าลืมนะ ตั้ง Facebook ของคุณให้เป็นสาธารณะก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าไปไม่เห็นนะคะ เพียงแค่นี้ค่ะก็มีโอกาสลุ้นรับกิจกรรมและก็ของรางวัลมากมายจากทางรายการของเรา
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับนอกจากจะลุ้นรับของรางวัลแล้วนะครับยังลุ้นไปร่วมนะครับกินข้าวกันแบบใกล้ชิดตัวติดกันอีกด้วยนะครับพร้อมของรางวัลอีกเพียบนะครับในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2557 นี้นะฮะรับรองว่าแซ่บเวอร์ รับรองว่าแซ่บเวอร์
ค่ะ เห็นไหมพี่เฟรนมาแล้วก็แซ่บขนาดนี้แล้วนะคะกิจกรรมนี้ของเราคุณผู้ชมค่ะง่ายๆเลยเพียงแค่คุณเล่น
ใช่
Facebook นะคะ แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะ เป็นภาพกิจกรรมของเราอยู่ใน Facebook นั่นเองค่ะ ยิ่งคุณแชร์มากก็ยิ่งมีโอกาสมากเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วเลยครับก็ภายในงานเนี่ย ในวันที่ 16 สิงหาที่เราจะไปเจอกันเนี่ยก็จะเจอกันคือพี่แอมสุธีเฟรนชิพและก็น้องแป้งนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ที่ร้าน 71 Bar and Steak ลาดพร้าว 71นะฮะ
ค่ะนอกจากจะได้รับเป็นผู้ร่วม meeting กับเราพี่เฟนค่ะ
ครับ
ทุกๆวันเนี่ยสำหรับท่านไหนที่มีการโพสต์การแชร์แบบนี้นะคะ เราจะแจกให้ทุกวันค่ะ เป็นหมวกเก๋ๆแบบในรูปนี้เลยนะ
อ่า
ให้วันละ 1 รางวัลย้ำนะคะว่าแจกกันทุกๆวันค่ะ ดังนั้นเพียงแค่คุณกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ เป็นภาพนี้เลย
อืมนะฮะ
ง่ายๆ ภายในงานเนี่ยถือได้ว่าจะมีของรางวัลแจกมากมายด้วยนะคะ
สนุกสนานแน่นอน ครับ
รวมไปถึงมีกิจกรรมต่างๆนานาเนี่ยให้คุณได้ไปร่วมเล่นเกมกันด้วยค่ะ
นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านกันดีกว่าที่เราจะไปเจอกัน
ค่ะ
นะฮะ
บรรยากาศร้านของเราขอบอกเลยนะคะเป็นบรรยากาศแบบว่าสวยๆนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นแบบชิลๆพี่เฟรน
อืม ครับนะฮะนี่ก็เป็นร้าน
อยู่ที่ไหนคะร้านนี้เนี่ย
โอลาดพร้าว71 เองนี่ไงตรงข้ามกับนราธิวาส 46 ไม่ไกลนะฮะเดินทางสะดวกนะครับมาง่ายบรรยากาศเป็นกันเอง
ค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ ก็จะเน้นนะคะ ขายอาหารก็จะเป็นพวกสเต็กเฮาส์นะคะ เป็นสลัดต่างๆนั่นเอง ก็ถือว่าเป็น ร้านชิลๆให้คุณเนี่ยแต่งตัวก็ไม่ต้องเครียดบางคนเอ๊ะต้องใส่สูทมาหรือเปล่าไม่ต้องนะคะ
ไม่ต้องนะคะ
ก็แต่งตัวชิลๆมาได้สวยๆหล่อๆกันมา
ค่ะเท้าแตะก็มาได้ค่ะ
นั่นแหละ มาได้พี่เฟย์ก็ใส่รองเท้าแตะทุกวันเลยเนาะ
เออไม่ควรค่ะ
เอาไม่ควรนะคะ
<laughs> นะฮะนี่แหละ
นี่แหละค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มากดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ อย่าลืมนะเข้าไปได้เลยค่ะกับ Facebook ของเรา thaithai channel นะคะ เพียงแค่คุณไลค์แชร์คุณก็อาจจะมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ
ในการ meeting กับเราค่ะ
ส่วนใครที่กดไลค์กดแชร์อย่างที่น้องแป้งได้บอกไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทราบกันแล้วว่า 5 รางวัลเนี่ยมีใครเป็นผู้โชคดีที่จะมา meeting กันบ้างนะฮะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันจันทร์ที่ 11 สิงหาคมนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะจ๊ะ
นะฮะ รางวัลละ
รอนะ
2 ท่าน
ใช่แล้วค่ะ
5 รางวัลนะครับ
โอ้ยข่าวดีๆก็ผ่านไปแล้วพี่เฟรนนะ
ใช่
เพลงเพราะมีไหมวันนี้เนี่ยจัดเพลงเพราะไหมต้นรายการ
เอามีสิเพลงต้นรายการอย่างนี้ต้องคลึกครื้นหน่อยเพราะว่ากลางสัปดาห์แล้วเข้าใจไหมพี่ขอแบบเต้นๆเจ๊ะๆหน่อยนะฮะ
มีนะ ค่ะ จ้ะ
ขาขาวสาวลำซิ่งขาขาวสาวลำซิ่งนะฮะจากหญิงลีศรีจุมพลครับ
ยังโจไม่พอนะคะต่อกันอีกสักหนึ่งเพลงค่ะบอยแบนด์น้อยใจนะคะจาก4หนุ่มสุดน่ารักของเราที่เคยมาพูดคุยกันแล้วนะคะ4ผู้บ่าวหาวดงดงค่ะ
และ 3 ศิลปินนะครับคุณภาพจากแกรมมี่โกลด์ครับสอนสินชัยก้านตองและดอกอ้อออนซอนอีสาน
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยคลับคลับสำหรับคนรักเสียงเพลงค่ะ
ใช่แล้วนะครับขอบคุณทั้ง3เพลงครับขาขาวขาวถือเป็นตาสะออนหญิงลีศรีจุมพลครับและบอยแบนด์น้อยใจสีผู้บ่าวห่าวดงดงออนซอนอีสานสอนสินใจเอ้ยสอนสินชัย ก้านตองและดอก
อย่าพูดผิดนะพี่แคร์มองหน้าแล้วนะออกเสียงให้ถูก
สำเนียงพื้นบ้านของเขาเนี่ยเวลาพูดผิดนิดนึงไม่ได้เลยมองตาเขียวเลย
อย่าว่าสำเนียงพื้นบ้านพี่เขาเรียนจาก YouTube
หรอนี่มองตาเขียวไม่พอนะ
ทำไม
ตัวยังเขียวดู
อย่าว่า ย้ำช่องทางหน่อยพี่เฟรนค่ะใครที่จะติดต่อพูดคุยกับเราเข้ามานะคะ3ช่องทางกันเลยค่ะไม่ว่าจะผ่านมาทาง
ครับ
SMS ของเรานะคะพิมพ์ที่1และส่งข้อความมาที่ 4827783 ค่ะ
และหมายเลขโทรศัพท์ครับ 029354483 และ 029354983 นะครับ
หรือว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะที่ www.facebook.com/thaithaichannel ค่ะ
ใช่ครับอ่ะ ข่าวแรกของเรานะฮะกับเจนนี่โชว์ใบหย่าเลิกพี่เอ๋ขอโทษสื่อไม่เข้มแข็งพอที่จะพูดกับช่วงนี้ครับน้องแป้ง
โอ้โหค่ะส่งกันเลยดีกว่าไทยไทย Mouth to Mouth ค่ะ
ไทยไทย Mouth to Mouth ยังไง
เรื่องนี้มันมีอยู่ว่าคืออย่างนี้พี่เฟรน
เธอสร้างแลนด์มาร์คเล่าเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ ปักเลยสร้างแลนด์มาร์คต้องเล่าเรื่องนี้คือหลังจากที่ หลายๆคนเนี่ยได้ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นในเว็บไซต์ต่างๆใน Facebook หรือว่าในพันทิปเนี่ยเขาก็มีนะคะการโพสต์เรื่องข่าวนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยคือเป็นภาพหลุดของพริตตี้คนหนึ่งก่อน ว่าเหมือนแบบเป็นกิ๊กใหม่พี่เอ๋นะคะจากนั้นมาเนี่ยก็มีกระแสข่าวออกมาอีกนะคะว่าเอ๊ะคุณเจนนี่กับคุณเอ๋เนี่ยเลิกรากันแล้วจริงๆนะคะเป็นเวลานานกว่า 4-5 เดือนแล้วแหละ
ครับ
แล้วก็ล่าสุด มีภาพของผู้หญิงที่คล้ายกับคุณเจนนี่มีรอยฟกช้ำทั่วตัวนะออกมาในเน็ต นี่เนี่ยในภาพนี้เลยนะคะ
นี่ไง ไม่ใช่คล้ายหรอกใช่
แต่คุณเจนนี่เขาก็ยังไม่ออกมาพูดอะไรนะ
มันใช่
ล่าที่ผ่านมาเร็วๆนี้ก็มีแชทกรุ๊ปหนึ่งค่ะของเพื่อนสนิทคุณเจนนี่ก็คือสามีของคุณแอนก็คือคุณภูรินั่นเองหลุดออกมาเป็นเรื่องราวที่เมาส์กันนะคะในแวดวงบอกว่านี่แหละเขาเลิกกันตั้งนานแล้วนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างงี้
นี่ไง
นั่นแหละล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้พี่เฟรน ก็มีกระแสข่าวอีกนะคะว่าเอ๊ะคุณเจนนี่เนี่ยไปอเมริกาแล้วเรียบร้อยแต่เพื่อนๆจากแก๊งนางฟ้าเนี่ยก็ได้ยืนยันแล้วนะคะคุณเจนนี่เนี่ยเขาเลื่อน
ทำไม
flight จากวันที่31เป็นวันที่ 29 เร็วขึ้นนะคะ
ก็คือเร็วขึ้น เร็วขึ้นนะฮะ
แล้วก็เมื่อคืนนี้พี่เฟรนขา
อืม
มีภาพนะคะของคุณเจนนี่
อืม
ถือหลักฐานใบหย่าร้างระหว่างคุณเอ๋กับคุณเจนนี่นะคะแถมทั้งยังเปลี่ยนในรูปนี้เลยเปลี่ยนนามสกุลนะคะกลับไปใช้เทียนโพสุวรรณเช่นเคย
อืม อืม
ภาพนี้เหมือนในตอนแรกก็ถือทะเบียนสมรสเนาะ
อืม
นี่ก็เป็นภาพใบหย่าจบนะ
คำว่าเทียนโพธิ์สุวรรณเนี่ยเราก็คุ้นกันอยู่แล้วนะฮะ
ใช่เขาก็บอกว่าแล้วใน IG ใหม่ของคุณเจนนี่นะคะหลังจากที่ได้โพสต์รูป
อืม
Begin Again ไปแล้วรูปหนึ่งเนี่ย
อืม
หลายๆคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันให้กำลังใจกันท่วมท้นมากๆแล้วก็
อืม
หลังจากที่โพสต์ใบหย่าเสร็จแล้วพี่เฟรนค่ะ
อือฮึ
ในช่วงกลางคืนเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะคะคุณเจนนี่ก็ได้มีการโพสต์ข้อความใน IG ของตัวเองนะคะมีข้อความระบุว่าขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มอบความรักความห่วงใยให้กับเจนนี่เจนนี่ไม่ได้ออกมาพูดเพราะว่าหวังว่าจะแก้ไขปัญหาได้เองแต่ในที่สุดนะคะคุณเจนนี่ตัดสินใจว่าจะเริ่มต้นใหม่ ขอโทษที่ทำให้ทุกท่านนะคะผิดหวัง ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ ขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่ไม่เข้มแข็งพอสำหรับการพูดคุย ก่อนจะปิดท้ายนะคะว่าขอบคุณจริงๆที่เป็นกำลังใจให้
เอาเป็นขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับที่รักดีกว่า
ใช่
นะที่รักในตัวของคุณเจนนี่ไม่ต้องขอโทษที่ทำให้หลายคนผิดหวังฉันไม่ได้ผิดหวังอะไรเลย
นะคะ นี่เรานี่เป็นภาพรถ Porsche ของคุณเจนนี่นะคะที่ในแหล่งข่าวเนี่ยเขาระบุบอกว่าในการหย่าร้างเนี่ยคุณเจนนี่ไม่ได้เรียกร้องเป็นเงินเป็นทองอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่มีการพูดปากเปล่านะคะกับคุณเอบอกว่าขอคืนได้ไหมสำหรับรถ Porsche คันนี้ที่คุณเอเนี่ยเขาเอาไปอัพเครื่องใหม่แล้วก็หายไปเลย ซึ่งคุณเอก็ได้ตอบกลับมาว่าเดี๋ยวจะหาคืนมาให้
เฮ้ย
แต่ว่าไม่
คือพอช
ได้มีการเซ็นสัญญาเป็นหนังสือนะ คือเป็นการพูดปากเปล่ากัน
จำเป็นที่ต้องไปแบบจูนเครื่องใหม่ปะ
ก็ไม่รู้ก็อาจจะต้องมีจูนต้องมีองค์มีอัพหลิงปะล่ะ
มันแรงอยู่แล้ว
ก็ราคาประมาณ5 ล้านบาท
ไม่แพ้ฮะ
5 ล้านบาท ที่เขาระบุมานะประมาณ5 ล้านบาท
ตอนนี้พูดเลยนะรถพี่เนี่ยนะ
ค่ะ
ขายถ้าขายตอนนี้เนี่ยนะ
ทำไม
54,000
54,000จักรยานหรืออะไร 54,000
เดี๋ยวพูดเล่นกันไป
นั่นแหละก็ถือว่าจบทุกประเด็นนะคะทุกกระแสข่าวมาก็คงจะเลิกเมาได้แล้วแหละ
พอแล้ว
เนาะเพราะว่าเขาก็ยืนยันออกมาก็จบแล้วแล้วคุณเจนนี่ก็จะบินไปพักผ่อนที่ต่างประเทศที่เป็นข่าวมานั่นแหละ
ไป
ไป
บินไปแล้วนี่เลื่อนไปเป็น29แต่เมื่อวานนี่
วันนี้เท่าไหร่
วันที่ 30
วันนี้30แล้วเหรออ๋อเมื่อวานแล้วสิ
บินไปแล้วเลื่อนไป20ไปเหอะไปพักผ่อนเหอะ
ใช่ก็มีการไปแล้วเรียบร้อยเนาะ
ไป
เป็นกำลังใจให้คุณเจนนี่ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่กำลังรอเมาส์เนี่ยหยุดเมาส์เถอะนะคะสงสารพี่เจนนี่เขาเนาะ
ฉันรักเธอนะมูตา
ค่ะ
จบ
ไม่เป็นมุนินแล้วเหรอ
มูนินด้วย
<laughs>
<laughs> ขอบคุณสนุก .com นะฮะ
ค่ะ
ครับอ่ะต่อกันที่ข่าวของคุณหยาดทิพย์นะฮะ
เอาต่อเลยใช่ไหมคะ
ต่อเลยจ้าหนูรออะไรเลยจ๊ะเขาบอกว่าคุยหนุ่มนอกวงการยันแค่เพื่อนนะจ๊ะ
โอ้โหโอ้โห ข่าวแน่นมาก ค่ะ
คือสวยตลอดนะคนเนี้ย
มาก
หยาดทิพย์ราชปานเนี่ย
เขาบอกว่านะคะถือว่าเป็นนางเอกหน้าสวยหวานนะที่คุณหยาดทิพย์เนี่ยเขาเล่นละครตั้งแต่เด็กๆเลยนะถึงตอนนี้ก็แบบอุ้ยนะคะสวยงามมากมีหนุ่มคนหนึ่งอยู่นอกวงการกำลังกิ๊กกักกันอยู่นักข่าวก็เลยต้องถามว่าแล้วแบบขยับความสัมพันธ์หรือยังเป็นอะไรกันตอนนี้
แล้วอัปเดตเรื่องผลงานหน่อยไหมว่า ช่วงนี้เนี่ยเขาเงียบเงียบหายไปไหนทำอะไรอยู่นะครับผลงานมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้เจ้าตัวมา
ทำอะไรอยู่ ค่ะ
อธิบายให้เราฟังดีกว่านะฮะเชิญครับ
ก็เรื่อยๆอะค่ะก็ไม่มีอะไรนะคะก็มีแต่เพื่อนๆกันนะคะ
เจอกันบ่อยไหมครับน้องหยาด
เออก็จริงๆไม่ค่อยได้เจอเนาะทำงานเยอะค่ะอืม เป็นเพื่อนกันนะคะก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะ ยังไม่อยากพูดอะไรเลยอ่ะเอาไว้แค่บอกได้ว่าเป็นเพื่อนกันเฉยๆนะคะสนิทกันเป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะ ไม่หรอกแต่ว่าเรายังไม่ค่อยอยากพูดนะคะทำงานเยอะอะไรเยอะอะค่ะ ละครก็ เรื่องที่รับไว้นะคะก็น่าจะใกล้เปิดกล้องแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้อยากก็รับซิทคอมนะคะเรื่องผู้กองเจ้าเสน่ห์ เป็นรับคือเล่นยาวอะค่ะเป็นตำรวจที่ย้ายมาใหม่อะนะคะย้ายมาอยู่ที่สอนอนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะ มันก็เดี๋ยวนี้แต่ก็เห็นดาราคนไหนก็โดนขาลงหมดเนาะ ไม่หรอกค่ะก็ทำงานอยู่เรื่อยๆทำงานก็แทบจะทุกวันอยู่เหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าไม่ได้ถ่ายละครแค่นั้นเองไม่ซีเรียสหรอก คนอื่นเขาโดนข่าวหนักกว่าหนูตั้งเยอะ เรื่องนี้ธรรมดามากเลย
คุณหยาดทิพย์นั่นเองนะคะบอกว่าไม่ซีเรียสกับข่าวที่เกิดขึ้นบอกคนอื่นเนี่ยอุ้ยโดนข่าวหนักกว่านี้ตั้งเยอะ
อืม
สรุปนิดหนึ่งเป็นอะไรกันคุยกันไหม
เป็นเพื่อนกัน
ก็คุยก็เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน จบ
จบไม่มีอะไร
ประเด็น <laughs> ประเด็นนี้จบ
ผลงานล่ะคะมีอะไรอยู่ติดตามห่างหายหน้าจากหน้าจอทีวีไป
อ๋อตอนนี้ก็ทำงานทุกวันเลยค่ะไม่ค่อยได้ว่างอะค่ะก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่นะคะ
ค่ะก็มีซิทคอมอย่าจิกค่ะ
<laughs>
แต่คุณหยาเขาก็แบบตอบแบบเพียนๆนิดนึงนะ
อืม
อาจจะเหนื่อยไงเดินเดินแบบมา
เหนื่อยเหนื่อย คือหนักหัวก็พอแล้ว
ใช่
เดี๋ยวจะมาเหนื่อยกับคำถามอีกเห็นไหม
นะขอบคุณคุณหยาดทิพย์กันด้วยนะคะขอบคุณข่าวจากสยามดาราค่ะ
ครับผมช่วงหน้าครับโอ้โหค่ะอันนี้ ต้นหอมขอพิสูจน์ใจก่อนเรียกแท็กแฟนอีกครั้งอุ๊ยตายแล้ว
เออหือ
และแพนเค้กโตเบี้ยวงานอีเวนต์บอกน่าจะเข้าใจเป็นสองข่าวด้วยกันพวกนี้
สองข่าวเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตให้ฟังกันนะคะในช่วงของไทยไทยเมาทูเมาค่ะ
โอ้โหเพลงนี้พี่ชอบมากแป้ง กวางขาวอยู่กลางเขาโจนัสแอนเดอร์สัน
นะลอง ร้องกันตามนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร cover ได้ลอง cover แล้วก็แชร์มาในเพจ Facebook ของเรากันด้วยเนาะ
อืม
ต่อกันด้วยนะคะน้องสาวพี่เฟรนชิพนั่นเองคุณแคทอาทิตยานะคะวันละดอกค่ะ
จ้ะ และรอรักอูคูเลเล่ไอซ์อูคูเลเล่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อครับ
thaithaiคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
วีเจจัดให้ วีเจจัดให้ค่ะ
มาถึงช่วงนี้นะฮะเราเตรียมเพลงให้กับคุณผู้ชมแล้วครับแต่ก่อนอื่นขอบคุณทั้ง3เพลงนะครับจากต่ายอรไทยวงนอโมและมนแคนกับคุณข้าวทิพย์ธิดาดินครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะงานเพลงเพราะๆแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราจัดให้ยังไม่ถูกใจคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถ SMS เข้ามาขอเพลงกันได้ค่ะพิมพ์ T1 แล้วส่งข้อความมาที่ 4827783 ค่ะ
ใช่แล้วเลยครับหรือว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ครับ 029354483 และ 029354983 นะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่าลืมกิจกรรมของเรานะเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับทาง Facebook thaithai channel ค่ะ
ครับผมมาถึงช่วงนี้ครับพี่เจจัดให้ครับเตรียมไปแล้วนะฮะ จาก2ศิลปิน2วงนี้
ค่ะ
มหาลัยวัวชนวงพัทลุงนั่นเอง
โอ้เพลงนี้เนี่ยนะคะมีสายทางบ้านชอบขอเข้ามาเนาะ
ใช่
ฟังกันทุกวันเลยนะคะต่อกันด้วยค่ะบทเพลงเพราะๆนะคะจากศิลปิน วงกลมนั่นเองค่ะวงนี้เนี่ยก็ถือว่าแฟนคลับเขาหนาแน่นนะเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์มีสไตล์นั่นเองนะคะเหงาเศร้าหน้าต่างค่ะ
ครับ ใช่แล้วเลยครับเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอ2เพลงนี้พร้อมๆกันนะแต่ช่วงหน้าครับชาวไทยไทยคลับนะฮะอยากฟังเพลงอะไรเป็นครอบครัวของเราแล้วนี่โทร้เข้ามาขอเลยนะครับ
ได
029354483 และ 029354983 รีบโทรมาสร้างแลนด์มาร์คกันไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ถือว่าช่วงหน้าใครที่โทรติดเข้ามานะคุณผู้ชมนะก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆไปเลยนะคะ2สายเท่านั้นค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราพร้อมอยู่แล้วนะ VJ จัดให้ไปฟังกันเลยค่ะ
thaithaiคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
เพลงนี้เพื่อเธอ เพลงนี้เพื่อเธอค่ะ
เพื่อเธอเพื่อเธอ
เข้ามาอีกนะ
น่ากลัวนะ
<laughs>
029354483 และ 029354983 นะฮะโทรเข้ามาเลยคุณผู้ชม
โทรมาโทรมาโทรมาได้อะไรอ่ะ
เอาก็ได้เพลงอะสิ
โอ้ได้คุยกับวีเจไหมล่ะ
เอาได้ก็สิได้สิ
ได้ของจากวีเจไหมล่ะ
เดี๋ยวก็เจอกัน16แล้วกัน
เออนะ
16 สิงหาคมนะฮะเจอกันแน่นอนนะจ๊ะ
ค่ะมีนัดกันนะจ๊ะ SMS ก่อนพี่เฟรนขามาทักทายกันบ้างสิเดี๋ยวเขาจะงอนกันว่าส่งไปแล้วไม่เห็นอ่านกันเลยอะอะไรอย่างงี้
ขอเพลงฝันที่ต้องเป็นจริงขอเพลงไม่ดีไม่จำจากคุณลูกกวาดสุพรรณบุรี
ค่ะ ค่ะ
เฮ้อ ดูแป้งกับชิปไม่เคยจบสักที
ทำไมเธอไปทำอะไรก่อนที่รายการจะจบบอกมา
ทำงาน
คือแอบดูแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยหรอไม่เป็นไรก็ดูรีรันได้เดี๋ยวนี้เขาก็มีดูย้อนหลังทาง
ประมาณนั้น
Facebook นะจ๊ะเธอจ๋า
ดูผ่านมือถือก็ได้นะจ๊ะทาง truevision anywhere อะฮะ
ที่มีหลากหลายช่องทางอย่ามาเมาว่าดูไม่จบนะขนมจีบโอเคนะ
เห็นไห
นะคะ
มขอเพลงต้องมีสักวัน
ค่ะขอ มีไทยๆเป็นเพื่อนครับโสดก็ไม่เหงาจากหนุ่มอรันค่ะ
จริงป่ะ มิโสดเหรอ
ส่งมาพี่เฟรนหรือเปล่า
เฮ้ย
หนุ่มอรันนะ
ต้องการสื่ออะไรกับพี่ป่ะ
ขอเพลงฝันที่ต้องเป็นจริงนะคะให้กับคุณรังหนอนจากคุณจำปีค่ะ
ขอเพลงที่แท้ไอ้แคร์เจ้าที่สุดเลยมีที่สุดเลยด้วยเหรอ
ที่แท้ไอแคร์
ที่แท้ไอ้แคร์เจ้าแค่นี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พี่แคร์นะที่แท้ไอแคร์ที่แท้ไอแคร์เจ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้แคร์นั้น
ไม่ใช่ไอแคร์นี้
ไม่ใช่ไอ้แคร์อันนี้ไอ้แคร์
<laughs> จะยอมปีนต้นงิ้วนะคะ จากหนุ่มอรันจะยอมปีนต้นงิ้วดีไหมเนาะจากหนุ่มอรันขอเพลงไหมหรือบ่น
บ่น
มีเพลงปีนต้นงิ้วก็มีใช่ไหม
มียอมปีนต้นงิ้วว่ามีแต่จะยอมปีนต้นงิ้วดีไหมเนาะไม่มี
ถามพี่เฟรนพี่เฟรนในชีวิตจริงเคยไหมคะเคยคิดไหมว่าเอ๊ะฉันยอมฉันแบบชอบคนนี้มากฉันอยากถึงตายฉันก็ยอมปีนต้นงิ้วอะไรเงี้ย
จ้าว่า ไม่
จริงเหรอ
พี่พูดเลยไม่
แต่ลงกระทะทองแดงก็โอเค
<laughs> ลงไปทำไมล่ะเขาเคยแขกเหรอจ๊ะ
เออ
ไม่
เพราะว่า
เพราะพี่คิดว่าเขามีเจ้าของแล้วพี่ก็จะหยุดพอต่อให้ชอบแค่ไหนก็ทำไมหยุด
อืมอืม อืมอืม
เพราะพี่รักศักดิ์ศรีของตัวเอง
อืม
พี่จะไม่มีวันไปทับรอยคนอื่นเด็ดขาด
ปรบมือ สวยแล้วดูยิ่งใหญ่เลอค่ามาก
สวยแล้วมีแลนด์มาร์ค
<laughs>
<laughs> มีจุดยืน
พี่สุดยืนดีมากนะคะหนึ่งสายพร้อมแล้วมาเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับคุณวัชรชัยโอ้โหชื่อจริงเลยล่ะค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจากไหนครับ
อยุธยาครับ
อยุธยา
อันนี้รายการในไทยนะครับ
ครับผม
อ๋อครับผม
โทรถูกรายการเนาะ
โอเค
โอเคค่ะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ว่า ทำอะไรอยู่จ๊ะ
อ๋อพอดีกำลังนอนดูนี่แหละรายการนี้แหละครับ
อ๋ออุ้ยตายแล้วชิลมากแน่นอนดู
ยังก็บรรยากาศฝนตกครึ้มๆไหมคะอยุธยา
ยังครับยังจะเป็นช่วงบ่ายๆครับถึงจะตก
ช่วงบ่ายๆจะครึ้มๆ
ครึ้มครับ
อ๋อชื่อเล่นชื่ออะไรอะฮะ
ดำมา
ดำ ดำ ดำ
สัญญาณ สัญญาณเริ่มขัดข้องเล็กน้อยแล้วนะ
อันนี้ก็สวยออกนอกโลกเลย <laughs> ดำยังอยู่เปล่า ดำ
ขอเพลงไว้ทางด้านหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะขอเพลงอะไรมาจ้าไหนดูซิ
น้ำใต้ศอกมันไหลออกมา ดำมาก เนี่ยบอกชื่อเล่นปุ๊บแล้วก็ไป
คือพอเห็นไหมพอถามเยอะถามชื่อลงชื่อเล่นปุ๊บเนี่ยสัญญาณต่างดาวเข้าแทรกเลย
<laughs>
เธอนี่ก็
อารมณ์เสียราหูจับ
ขอมาแล้วขอมาเดี๋ยวได้ฟังแน่นอนนะคะ
ขอบคุณดำด้วยนะเราไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ
ค่ะ เนาะเสียดายเนาะมีคน SMS มานะคะแบลใส่ด้วยนะรักไทยไทยคลับมากๆชอบพี่แป้งพี่เฟรนนะคะขอบพระคุณค่ะ
<laughs> ชอบยังไงอ่ะ
ทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะทุกคนจากหนุ่มอรันค่ะ
ทำอะไรกินน่ะ
อยากรู้จังนะคะ
<laughs>
และก็ขออนุญาตเลื่อน SMS กันไปสักนิดนึงได้ไหมคะตอนนี้บอกว่าแฟนรายการไทยไทยคลับคนนี้ทำไม
หายคนนี้ข้อความหาย
ลุ้นนะ มารายงานตัวแล้วค่ะ
วันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยรถติดมากด้วยค่ะ
น้องมารายงานตัว น้องอ้ามเหรอ
น่าจะใช่ <laughs> เมื่อไหร่พี่ๆทั้งสองจะนำดารามารายการบ้างพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใครมา
เจม
เจมส์เรืองศักดิ์เจมส์จิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจมส์
อย่าเพิ่งคิดไปกันใหญ่
ไหน
เจมส์ชินกฤษ
อ๋อเจมส์ชินกฤษ
รักแฟนเก่ามากเท่าไร จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า
<laughs> ฉันเกลียดระบบตาเท่าสุดท้ายมาก
พรุ่งนี้มาพูดคุยกันแน่นอนนะครับกับ
ค่ะ
คุณน้องเจมส์ชินกฤษ
คือน้องเจมส์ชินกฤษ
พูดเลยนะเป็นศิลปินอยู่ในดวงใจหนึ่งในนั้นก็จะมีเจมส์ชินกฤษแล้วก็จะมีโน้ตหัสจันทร์
นะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพี่มนต์แคนแก่นคูณแล้วก็มีพี่ต่ายอรไทย
เริ่มเยอะละเบียดกันอยู่ในใจละเขาบอกว่าชอบที่พี่ๆอ่านข่าวมากๆเลยนะคะน่าจะมีข่าวแน่นๆกว่านี้นะคะ เอา วันนั้นสัก6ไหมล่ะ
เฮ้ย
6ก็แน่นเกินนะคะน้อง
พี่ว่าหน้าพี่แน่นนะหนู
ค่ะวันนั้นข่าวแน่นจริงอะไรจริง 6ข่าวนะบอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่ๆทั้งสองคนนะครับขอบคุณมากค่ะ
ข่าวแน่นจริง ทานข้าวกันหรือยังคะพี่วีเจทั้งสองคนรักไทยไทยคลับมากเลยนะคะพูดเลยนะทานแล้ว
เฮ้ยเขาบอกว่าชอบพี่แป้งอ่ะน่ารักดี
ระริกระรี
อย่าว่าน้องเราดิกรารี SMS เข้ามาก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเจอตัวจริงของเราสองคนนะคะพี่แป้งพี่เฟรนแล้วก็สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันในกิจกรรมดีๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะมี meeting กันในวันที่16สิงหาคมนะคะ
พูดเลยนะวันนั้นน่ะเดี๋ยวพี่จัดให้
อะไร
รักนี้เจจัดให้
น้องคนนี้เป็นใครเนี่ยที่อาจจะเห็นแล้วนะเขาบอกว่าผมชอบเนี่ยพี่เฟรนดูสิคิดถึงพี่ๆสองคนนะครับตอนเนี้ย
ไหน
ชอบพี่แป้งพี่เฟรนน้องทุกคนนี้ดูจริงจังมากพูดเลย
จริงป่ะ
จริงอ่านประมาณ5 SMS แล้ว
<laughs> จริงเหรอขอบคุณมากนะฮะ
เดี๋ยวเข้าไปแจมด้วยครับจากน้องอาร์ม
ดีมากนะคะน้องอาร์มนะฮะตอนนี้มีหนึ่งสายค่ะน้องแป้ง
ค่ะมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณวิไลคุณวิไลอยู่ในสายไหม
อ๋อพี่วิไลสัญญาณขาดหายไปแล้วนะคะอันนี้คือท่าอะไร
ลมพัดตึง
ลมพัดตึง
ตึงไปแล้ว
คุณวิไลสัญญาณจะขัดข้องเล็กน้อยช่วงนี้เนี่ยฝนฟ้าคะนองกระจายพี่เฟย์อาจจะรบกวนสัญญาณได้เนาะ
แก น้องอาร์มสองมาเนี่ย
อาร์มสอง
ฝนฟ้าคะนองกระจายอีกมาคุณวิไลฝากเพลงไว้ภูมิแพ้กรุงเทพนะฮะ
คนนี้ก็คิดถึงนะไม่ได้ฟังนาน
คิดถึง MV ใช่ป่ะ
คิดถึง MV น่ารักมาก
มาโน
ค่ะ
SMS อีกไหมฮะอีกนิดนึงไหมฮะ
มีนิดนึงไหมขอเพลงหัวใจยอมให้ตั๋วนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ๆนะคะหลากหลายท่านเลยเนาะส่งกันเข้ามานะคะ
นะฮะเมื่อวานไม่ได้ดูพี่แป้งเลยคิดถึงเครียดมากเลยไม่ได้ดู
เครียดทำไมเรามีดูย้อนหลังแล้วอย่าเครียด
ก็ดูย้อนหลังกันไป
ก็อาจจะมาดูว่าแบบเอ๊ะวันนี้พี่แป้งแบบจะหนังหน้าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ข้อความที่128ค่ะเขาบอกว่า
ไงคะ
พี่เฟรนชิพน่ารักมากพี่แป้งก็งัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่แป้งก็สวยชอบมากเลย
ค่ะ
แหมเขาบอกงั้นๆอารมณ์ขึ้นฟังเพลงดีกว่า
ก็แล้วแต่
ขี้เกียจอ่านไปชักจะมีน้ำโห
ก็แล้วแต่ ไม่รู้นะ
คุณดำอยุธยาน้องดำอยุธยานะครับ
ค่ะ
ขอเพลงน้ำใต้ศอกสกายพาสครับ
แล้วก็พี่วิไลนะคะของานเพลงไว้ทางหลังไมค์แล้วเรียบร้อยนะคะภูมิแพ้กรุงเทพจากพี่ปังก็พี่ตั๊กแตนค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
เย้ กลับมากันที่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะพี่เฟรนก็ควรจะสนใจ
จดหวยไม่ใช่จดหวยอยู่
อย่าจดหวย
มันใกล้สะวันที่1แล้วตอนนี้มีเลขเด็ดอยู่ ขอบคุณดำอยุธยานะครับน้ำใต้ศอกและคุณวิไลภูมิแพ้กรุงเทพสายนี้หลุดไปก่อนไม่ได้คุยกัน
ค่ะ ใช่แต่ว่าเปิดเพลงที่คุณขอมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะช่วงนี้
ช่วงสุดท้ายแบบนี้
มา
อันนี้อะไรเนี่ยเอามาตั้งนี้คืออะไร
เอาซัมซุงโทรศัพท์ของเรา
ซัมซุงอะไร
Galaxy Win ไง
อ่ะทำไมล่ะแจกเหรอ
เอาแจกสิ
แจก
ไทยๆจัดให้อยากรู้กติกาของเราเป็นไงไปชมพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ไปจ้า กิจกรรมนี้ของเราไทยๆจัดให้เองค่ะพี่เฟรนค่ะ
ครับ
เพียงแค่คุณกดมาเลยนะคะที่รหัสดอกจัน 496868 นั่นเองนะคะ กดดาวน์โหลดอ่ะ full song ก็ได้นะ จะเป็น MV ก็ได้คลิปวิดีโอนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบริงโทนได้หมด
เสียงเราสายก็ได้แก
ได้จ้ะ
ประกาศรายชื่อไปแล้ว2ครั้ง2เครื่องนะฮะวันที่4มิถุนายนแล้วก็วันที่4กรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะในรายการรถสยามครั้งสุดท้ายและครั้งนี้พูดเลย
4 สิงหาคมนะคะ คุณพระใกล้เข้ามาแล้วแหละ
คุณพระคุณเจ้าช่วย
วันไหนนะ 4 สิงหาคม
คุณพระคุณเจ้าช่วย
วันศุกร์เหรอ
ไม่ใช่
วันศุกร์วันเสาร์
มันจันทร์
เอาวันจันทร์ คุณพระเอ้
คุณพระช่วย
ย
ตายแล้ววันจันทร์นี้แล้วเนี่ย
เหลืออีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะ ยิ่งคุณกดดาวน์โหลดมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก นั่นเองค่ะ
ดอกจัน496868
อย่าขยับตามน้องตอนแรกเดี๋ยวเธอบอกจะไม่เล่น
โหลดเข้ามาเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้ข่าวแซ่บของเรานะครับ
โอ้ยต้องยกพี่เฟรน
ฉันรู้เลย
อิงกระแส ต้องเป็นข่าวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ยกเนี่ยแฟนคลับจะครหานินทาได้
ฉันรู้เลย
ข่าวไหน
เจนนี่
ถูก
นั่นไง
นี่ไปหาพี่เจนนี่กันละกันนะคะถือว่าผ่านเรื่องราวร้ายๆมานะคะแล้วก็กำลังจะมีชีวิตใหม่นะที่มีความสุขมากขึ้น ยังไงก็ฝากแฟนคลับหรือว่าใครที่ติดตามคุณเจนนี่อยู่เนี่ยก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจกันได้นะคะแล้วก็อย่าไปว่าไปพูดอะไรไม่ดีกับเขาเลยเนาะมันก็ผ่านมาแล้วนะ
พอแล้ว ทุกอย่างมันจบแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็คุณเจนนี่ก็พักผ่อนนะพักผ่อนให้เต็มที่โดยให้กลับมาใหม่
ค่ะ ใช่
ให้มันสบายใจก่อนให้กลับมา
ถูก
นะฮะอะไรที่ ไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องไปพูดมาแล้วนะฮะ
ก็ไผ่มันผ่านไปนะปล่อยผ่านปล่อยผ่านนะคะ
ก็พูดกันตรงๆแล้วกัน นะครับ
แล้วก็วันพรุ่งนี้พี่เฟรนบอกแล้วนะคะว่าเราจะมีศิลปินหนุ่มสุดหล่อมาพูดคุยกันนั่นคือคุณเจมส์ชินกฤษนั่นเองนะคะ
รักแฟนเก่ามาเท่าไร จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า
มาแน่นอนใช่ไหมพรุ่งนี้นะคะ
ใช่ครับ
จะมาร่วมพูดคุยกันใครที่เป็นแฟนคลับของคุณเจมส์นะคะสามารถฝากคำถามไว้ทาง Facebook ก็ได้หรือว่าจะฝากคำถามทาง SMS ก็ได้เช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วเลยครับรับรองว่าพรุ่งนี้เนี่ยโอ้โห
พรุ่งนี้จะเจอโอ้ยก็เป็นหนุ่มคนนั้นเลยสิมีพี่เฟรนชีพี่แอมสุธีแล้วก็มีคุณเจมส์ใช่ไหม
ใช่
สามหนุ่มใช่ไหม
<laughs>
แหม สามหนุ่มจริงหรือเปล่า
ไอ้
ฮะ
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
น้องก็อยากจะรู้ไงอาจจะมีศิลปินรับเชิญเป็นผู้หญิงมาอีกคนนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใครมาล่ะ
คือฉันจะรู้ไหมล่ะ
เจมมาพอ
นะ
<laughs> วันนี้หมดเวลาครับขอบพระคุณนะครับ SMS ครับหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาพูดคุยรวมถึงเพื่อนๆทาง
ค่ะ
Facebook ด้วยนะฮะที่ติดตามรายการของเรารวมถึงเข้าไปพูดคุยนะครับร่วมแชร์ร่วมไลค์กันในเพจของเรานะคะอย่าลืมครับกิจกรรมเรามากมายครับมีทั้งรายการย้อนหลังนะฮะแล้วก็เก็บความรู้ต่างๆนะฮะเข้าไปสามารถเข้าไปรับชมนะครับแล้วก็ดูได้นะฮะว่าเราอัปเดตอะไรบ้างครับ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลยนะคะรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะหรือว่าใครจะดูรีรันก็ได้อีกหนึ่งครั้งเวลา 3 ทุ่มตรงถึง 5 ทุ่มนั่นเองค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
เย้